Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหนัก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะนำเสนอรถยุโรปหนึ่งคันที่ราคาจับต้องได้เพียงแค่ครึ่งล้านเท่านั้นกับ BMW สามสองศูนย์ i Sport ตัวนี้เป็นโฉม LCI F สามสิบ ปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น และราคาสุดพิเศษวันนี้ค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ ราคานี้สามารถขับรถยุโรปได้เลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้หาได้เป็นตัวชุดแต่งแบบสปอร์ต ก็จะคล้ายคลึงกับตัว M Sport แต่คันนี้ก็จะมีดีไซน์ที่แบบแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ไฟหน้าแบบ BMW LED พร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ได้ระบบกุญแจแบบ Comfort Access ด้วยนะคะ เพียงแค่เราพกกุญแจไว้กับตัวเนี่ย ก็สามารถปลดล็อกหรือว่าล็อกรถได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารโทนสีดำเป็นเบาะแบบสปอร์ตนะคะ เดินด้ายตะเข็บแดงรอบคันเลยค่ะ เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้พร้อมกับ Memory Seat สองตำแหน่งด้วยค่ะ พวงมาลัย สาม ก้านพร้อมกับเกียร์ Paddle Shift แล้วก็ได้ชุดมาตรวัดแบบดิจิตอลนะคะ คันนี้เนี่ยเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลเท่านั้นค่ะ ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ลองเปรียบเทียบดู พี่ต้องลองเข้ามาดูสภาพคันนี้ คือสภาพยังแบบสวยใหม่อยู่เลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะสำหรับหน้าจอกลางมาพร้อมกับจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ควบคุมผ่านจอย iDrive แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะคะ มีโหมดการขับขี่ด้วยกัน สาม โหมด ประกอบไปด้วยโหมด Eco Pro นะคะ Comfort แล้วก็โหมด Sport นั่นเองค่ะ ด้านหลังพื้นที่ที่แบบกว้างขวางนั่งแบบไม่ได้อึดอัดมาก แอร์ด้านหลังเนี่ยเขาก็มีมาให้ด้วยค่ะ ใครที่สนใจ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วรีบโทรเลยค่ะสำหรับท้ายรถไฟท้ายเนี่ยเป็นตัว แอล อี ดี นะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะสำหรับที่เก็บสัมภาระเปิดเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีที่เก็บสัมภาระแบบกว้างมากๆเลยค่ะ เขามีความยาวลึกไปถึงด้านในนะเบาะเนี่ยสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะคันนี้กับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าค่ะ คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สามารถฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนชิลๆมากๆ ขับรถยุโรปในราคาที่ชิล ผ่อนก็ชิล สบายกระเป๋าเลยค่ะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่าแอดไลน์ แอดขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ เอ ดี ดี เก้า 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 สี่ ตัวนั่นเองสำหรับวันนี้ฝาก สามศูนย์ ไอ คันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันที่ Breyton Sure ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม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  Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์